สวัสดีจ้ามาเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สองคนอีกแล้ว <laughs> สองคนเพื่อนซี
อยู่ไหนนี่อยู่ในป่าอีกแล้ว
<laughs> อยู่ในป่าอีกแล้วนี่
มาเจอที่ไรก็ต้องอยู่ในป่าแหละเดี๋ยวนี้ช่วงนี้กำลังตามล่าหาเห็ดเนาะพี่พรเนาะ
ใช่ใช่จ้ะ มาดูกันเลยนี่เจอแล้ว
เจอแล้วดอกตะมุตะมิ
จ้ะ ตามมุตามีแล้วจ้ะมาดูเลยจ้า
ลุยลุย มาเจอกับแพทกับเอื้อยพรอีกแล้วเด้อจ้ะเด้ออยู่ในป่าคุณน่ะเอื้อยพรแล้วก็นั่งเก็บเห็ดอยู่พี่น้อง
เริ่มก่อนแล้วเด้อนี่ เริ่มแล้ว
อันแพทกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อถ้าแพทหมุนกล่องเร็วพอลังเทือมันอยู่ในป่า
เหมือนกันเด้ออย่าว่ากันเด้อ <laughs> ยิ่งเรายิ่งเอื้อยมือใหม่ด้วย <laughs> นี่
มามามาอุ้ยสวยมากเลยพี่พรมามาพ่อแม่พี่น้อง
เป็นดอกไม้เลย นี่ เป็นดอกไม้เลยจ้ะนี่
เจอแล้วเจอแล้ว นี่ สิพยายามมันบ่ตื่นเต้นจนเกินไปเด้อจ้ะ ไซส์เนี่ยเอาได้พี่พร
ใช่ใช่ใช่กำลังกินนั่นแหละอย่างนั้น
มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำแพทน้ำเอือพรเด้อ
พอแล้วนะจ้า อีกดอกหนึ่งเห็ดน้ำหมาก เอ้ยนี่เห็ดน้ำหมากนี่ โอ้ยมีสองดอกเลยนี่ นี่จ้า สวยๆเลยค่ะนี่ น้องเราไปทางไหนวะ ช่วยแล้วจ้าเห็ดน้ำหมากดิจ้ะนี่ ไป ตัวนี้ ตกใจหมดเลย ขอก่อนนะ ราคากำลังตุมๆนะคะนี่ค่ะนี่ กำลังตุมๆแล้วค่ะนี่นะ
จงดอกหน่อยไว้จ้ะ
พอแล้ว
ดอกเก็บมันเสียเนาะ
พอแล้วพอแล้วนี่ จ้ะ มีรอยตัดอยู่นะจ๊ะเขาเอาแต่ดอก
แจ็คพอต
อย่างเงี้ยกำลังดี นี่นี่นี่เอ
หาไปเนาะ
จ้ะ เนี่ยมันไม่ค่อยจะนี่
ปาดพี่น้อง
ลองกิดกาตะไว้ตาย
ปาดใครก็ตกใจว่าแม่พรละห้องอหย่าง้
โอ ยดูดิ
แล้วพ่อเฮ็ดผึ่ง
โอ้ยหมดเลยหัวขาด
ว้ายพี่พร
หัวขาดเลย
ล้วงลึกๆเฮ้ย
หมดเลยหัวขาด
ปาด เอาได้ทั้งนั้นแหละ
หัวขาดเลย
นี่แม่พรแล้วพ่อสองดอก
หัวขาดเลย นี่
เจ้าปลาแล้วนี่พี่น้อง
เจ้าปลาเจ้าปลา
ไปไปไปแม่พร เฮงเฮงหมันหมันแล้วพี่พรจ้ะ
เฮงมันๆไป
ไปเลย แพทยางเดินนำหน้าไปก่อนเด้อ
จ้าเอาเลยจ้ะ มาจะได้ถ่ายตรงนี้ด้วยนะ ตั้งแตก น่ากินจานนี้ นี่จ้ะ โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหนี่ เฮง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 หวานหวานนี่ มันหวานมันมัน อันนี้ดอกใหญ่หน่อย โอ้ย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 อย่าดึงอย่าดึง โอ้ยอย่าดึงดินี่จ้ะ กล้องมันชอบกวนรวนโอ้อันนี้บ่เอาเด้อจ้ะ แก่เกินจ้ะเนาะ เอานี่ นี่จ้ะนี่ อันนั้นก็คงใช่แหละแต่มันยังไงนี่ กาว นี่จ้า ต้มยำอร่อยหลายอันนี้ หัวหลุดอีกแล้ว หลุด มีดละ มีดมีก็ไม่ใช้ลืม ใช้มีดแล้วนะทีนี้ นี่จ้านี่นี่ แย่งมดกินนะคะ จ้ะ โอ้ยกล้องอันนี้ ทะเลาะกับกล้อง ได้เรื่องเลย ป้า มาเก็บไอ้นี่อยู่เลย มวนมวนมวนไม่รู้มาดามอยู่ไหน ตะโกนเรียกเนี่ย นี่จ้ะ ค่อยเก็บหญ้า ขึ้นอยู่นี่ มันหลบอยู่นี่ มันหลบอยู่นี่นะคะนี่ โอ้ยไอ้กล้องอันนี้ ต้องเรียนรู้อีกนาน นี่ นี่จ้า โอ้ยทะเลาะกับไอ้กล้องอันนี้ นี่จ้ะ ต้องใช้มือหมุนค่ะ นี่ค่ะ ขาอวบๆ ทะเลาะกับกล้องค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
ค่ะ เอาเลย
เอาเด้อพี่น้อง ค่อยๆถอนแล้ว ฟังเสียงเด้อ
ปอก
พูนน่ะ ป๊าดสวย
เสียง
งามคักพี่น้อง
สะใจมาก
งามคัก งามคัก
คัก